สำหรับตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องของรถไฟฟ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่แนะนำตัวครับได้เลย
ครับผมกวางรถเหลืองครับ
พี่
ผมเดียว EV ของ7ครับ
คือทั้งสองท่านเป็นร้าน Modify รถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เริ่มจากพี่กวางก่อน พี่กวางก่อนที่จะมาทำรถไฟฟ้าทำอะไรยังไงมาก่อน
ผมก็ทำงานบริษัทนี่แหละครับแล้วก็มาซื้อรถไฟฟ้าคันเล็กๆขี่
ครับ อ่า
รถที่เด็กขี่
อ่า
แล้วคราวนี้ก็พอซื้อมาขี่ปุ๊บเพื่อนก็ซื้อตามแล้วเราก็แอบมาแต่งกัน
ครับ
แอบมาแต่งให้มันแรงเนี่ยครับใช่
ตั้งแต่กี่ปีแล้วรถไฟฟ้าตอนแรกที่เริ่มเล่น
โอ้ยพี่ประมาณปีตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะปี2
ครับ
ปีแล้วครับ
ทรงเป็นรถแม่บ้านรถจักรยานอย่างนั้น
รถเล็กเลยเด็กขี่เลย
รถสกูตเตอร์เด็ก
สกูตเตอร์เด็กเลยครับ
สกูตเตอร์เด็กเลย
สกูตเตอร์ที่
พี่เดียวเหมือนกันเหรอตอนเริ่มเล่น
เหมือนกันก็เล่นเริ่มมาด้วยกันครับ
เล่นมาด้วยกันครับ
อ๋อเล่นมาด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับ จากเล่นรถเล็กๆแล้ว
ก็ขึ้นมาเป็นรถแม่บ้าน
จักรยาน
อ่า
จักรยานแม่บ้านครับ
ครับ
พอรถรุ่นใหม่ๆมันออกมาเป็นทรงมอไซค์เราก็ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นใหม่ๆเป็นทรงมอไซค์
อ่า ทั้งคู่เล่นมาด้วยกันเลยตั้งแต่รถจักรยานรถเล็กแล้วขยับขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ของพี่กวาง เลือกใช้รถรุ่นอะไร
ของผมเป็น AJ ครับ
ครับ
C Light
AJ รุ่น
C Light
ตัวนี้เดิมสเปคเดิมมันเครื่องมอเตอร์เท่าไหร่อะไรยังไง
มอเตอร์2,000ครับ
ครับ
แบต72
อืมอืม
อืม
แล้วทำไมถึงเลือกเล่น AJ ตอนนั้นในตลาดมีตั้งหลายแบรนด์
<coughs> คือเราเป็นร้านแต่งไงนะพี่ แล้วก็ผมจริงๆอ่ะบ้านผมมีทุกรุ่นอ่ะ
อ่า
แต่ว่า AJ มันเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ตอนนั้นผมก็เลยเลือก AJ มาทำเพราะว่าพอเราถ้าทำ
อืม
AJ ปุ๊บลูกค้าเห็นเฮ้ย AJ มันแต่งสวยเงี้ย
อ่า
ก็เลยเผื่อมีลูกค้ามาขี่ AJ ด้วยประมาณนั้น
อ๋อ ของพี่เดียวพี่เดียวใช้เป็นรุ่นอะไรครับตัวนี้
เป็น Lion Q1 ครับ
Lion
ใช่ Lion Q1 รุ่น Q1
Q1 ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ออกมาพร้อมๆใกล้ๆกับ AJ
อันนี้ออกมาก่อนพี่
ใช่ครับตัวนี้เอาตัวนี้
ครับเรื่องมาก่อนอีก
ใช่
มาก่อน
อ่า
ตัวนี้ตัวแรกเลยที่มันเป็นมอไซค์อ่ะ
ครับ ครับในบ้านเราอะนะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้ตัวนี้
ก็ตอนนั้นผมขี่จักรยานอยู่ใช่ไหมแล้วเอามาโมกันอะ
ครับ อ่า
แล้วคิดว่ามันแบบ มันเกินสมรรถนะรถแล้วอะพี่
อ่า
มันก็เลยต้องขึ้นเป็นมอไซค์แล้ว
ครับ
มันไปได้ไกลกว่าด้วยไปแบบ
อืม
ต่อยอดไปได้ไกลกว่า
อ่า
ทำได้แรงกว่าอาจจะจักรยานอันตรายแล้ว
ครับ อ่าอ่า
แล้วสำหรับอันนี้ผมก็เลยอัพมาเป็นพวกนี้แล้วซึ่งตอนนั้นน่ะในตลาดมีอยู่ไม่กี่รุ่นแต่ตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นเดียวที่จดทะเบียนได้
อ่า
ก็เลยเอาตัวนี้มาทำครับ
ครับ ตัวนี้สเปคเดิมมันมอเตอร์เท่าไหร่
ตัวนั้นเป็น1,000 วัตต์ครับ
1,000 วัตต์
มอเตอร์1,000 วัตต์แบต72
วิ่งความเร็วสักเท่าไหร่ครับตอนนั้น
60ครับเดิมๆใช้งานใช่ครับซื้อของใจตลาดได้
นะฮะก็ใช้งาน ในหมู่บ้านสั้นๆ ครับ อืมอืมอืมแต่ตอนนั้นเรามีวิชาเรื่องการโมรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้แล้ว
ใช่เรามีพื้นฐานมาอยู่แล้วครับ
ครับเออลืมถามตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตอนซื้อมา
35,000ครับพร้อมจดทะเบียน
ครับผม ครับของพี่กวางตอนนั้นเท่าไหร่ตอนคันนี้
45,000ครับ <laughs>
45,000แพงกว่าอืม ตอนนี้มาดูในส่วนของ การตกแต่ง เพราะในฐานะที่เราเป็นนักแต่งเนาะไอตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แต่งโชว์แต่งใช้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
คันนี้ทำอะไรบ้างครับตัว AJ
คันนี้เนี่ยทำทั้งคันเลยพี่เริ่มแรกอย่างแรกเลยมันเป็นแฮนด์รถมันไม่ใช่แฮนด์แบบนี้
ครับ ครับ
มันเป็นหน้ากากมา
อ่า
แล้วก็ถอดออก
ครับ
มาใส่ตุ๊กตาแทนอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
อืม
รถมันเร็วอ่ะ
อ่า
มันไม่มีแรงกดอะไรของมันด้วยใช่ครับแล้วก็แบต
ครับ เอาส่วนของสำคัญเลยของรถไฟฟ้าสามส่วนสำคัญเลยก็คือมอเตอร์แบต
ครับ
controller
ใช่ครับ
ไล่ไปเลยครับมอเตอร์เป็นอะไรยังไง
มอเตอร์ก็เป็น 8,000 วัตต์ครับ
ครับ
แบตก็ตัวนี้เป็นแบตสเปครถแข่งครับ 117.6 โวลต์
อืม
กล่องก็เป็น 96 260 96 โวลต์ครับ
ครับ ครับ step เนี้ยถือว่า ไล่ระดับหนึ่งสองสามสี่ห้าระดับไหนครับความแรงของมัน
โหระดับ 5 เลย
ครับ
ใช่
สเปคเทียบรถแข่งเลยว่างั้น
ใช่ครับ
นะฮะมอเตอร์กับ control กับแบตที่เลือกมาใช้มา match กันในชุดเนี้ย มาต้องมีการไล่ step อะไรยังไงเลือกยังไง
คือแบตอะตอนเนี้ยมันเหลือมันใช้ได้มันขับล้อ 15,000 กล่องแรงๆได้เลยแต่ว่าล้อเราอะมันแค่
ครับ
8,000 วัตต์
อ่า
ใช่กล่องเราก็เลยไม่ต้องไม่มันเป็น EM 260ครับไม่ได้เป็นฟาได
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งมันถามว่ากล่องตัวเนี้ยมันรองรับเต็มที่ก็ไม่เกิน 10,000 วัตต์
อ่า
มันก็เลยเป็นปิ่มของมันละที่สเปคมันที่จะได้อะ
ครับ แล้วรายละเอียดในส่วนอื่นที่เราจะวางไอ้สามตัวเนี้ยมันจะต้องใส่ใจเรื่องอะไรบ้างรายละเอียด
คืออย่างแรกเลยพี่รถไฟฟ้าจะแรงได้ต้องแบต
ครับ
ต้องแรงก่อนใช่พอแบตแรงปุ๊บ
อ่า
ก็มาที่กล่องเพราะแบตมันต้องจ่ายมาที่กล่องแล้วกล่องมันต้องจ่ายที่ล้อใช่ไหมใช่มันต้องจะสามอย่างเนี้ยมันต้อง
ครับ อ่า
match กันพี่ใช่ถ้าเกิดอย่างไหนอย่างหนึ่งมันไม่
ครับ
match กันเนี้ยมันจะร้อนอย่างนั้นอ่ะ
อืมอืม
ถ้าแบตแรงกล่องไม่แรงแต่ล้อแรงเนี้ยภาระมันจะอยู่ที่กล่องละพอแบตจ่ายมาใช่ไหมพอกล่องมันไปจ่ายเวลาล้อมันเรียกไฟอ่ะ
อ่า
กล่องมันจ่ายแบตมันจ่ายแรงแต่ว่ามันเจอกล่องที่มัน drop
อืม
มันก็เหมือนแบบ เราเปิดน้ำมาแล้วเราบีบมันไว้อะแล้วมันออกอีกทางนึงอ่อนเงี้ยใช่อะ ล้อมันก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพประมาณนี้
แล้วอย่างนี้มีเทคนิคยังไงครับที่จะเลือกให้ สามส่วนนี้มันเหมาะสมกัน
เราต้องถามลูกค้าก่อนพี่ว่าเขาใช้งานยังไง
อ่า ครับ
แล้วก็เราก็บอกเขาไปว่า แบบนี้แบบนี้งบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงครับเนี่ยใช่ถ้าเกิดเขามีเงินหน่อยเราก็ให้เขาเป็นล้อพวก WP
อ่า
เพราะล้อ WP สายมันจะแยก
ครับ
มันจะไม่ร้อนเรื่องนั้นอะแล้วมันเร็วอยู่แล้วครับ
อืม ครับ ตอนนี้ถ้าจบในส่วนของส่วนหลักของสามตัวนี้แล้วอุปกรณ์ส่วนควบภายนอกที่จะต้องทำ
ตรงพวกภายนอกก็มีพวกปั๊มเบรกบนล่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่เราก็เลือกใส่ให้มันของดีๆหน่อยเพราะรถมันใช้ความเร็วเยอะ
อ่า ครับ
ใช่ครับ
อืมอืม ช่วงล่างเองจะต้องเซ็ตตามไหม
เซ็ตครับ
ครับ
ช่วงล่างต้องเซ็ตตามเลยพี่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยเพราะมันเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับ อืมอืม อันนี้มาที่ของคุณเดียว
ครับผม
คุณเดียวคันนี้ step ที่ทำไปเปลี่ยน
มอเตอร์แบตกล่อง
ครับ
ครับผมก็ล้อก็จะเป็น 15,000 วัตต์
ครับ
ส่วนแบตกับกล่องตอนนี้ยังเป็นกล่องเล็กแบตเล็กอยู่
อ่า
เอาไว้ใช้งานครับ
อืม
ใช่เพราะว่าไปอย่างนี้มันจะขี่ยากแล้ว
อ่า
ผมเอาไว้ใช้งานด้วย
อืม
ก็ซิ่งด้วยนิดหน่อย
ครับ นิดหน่อยตอนนี้ความเร็วทำได้เท่าไหร่ครับคันนี้
ก็ยังไม่เคยอัดจริงๆสักทีก็ประมาณ200
ครับ นี่คือ step ใช้งานความเร็ว200 ครับผมคุณกวางความเร็วเท่าไหร่ครับคันนี้
ใช่ครับ
อันนี้อยู่244แบตมันเยอะ
แบตเขาแรงกว่าแต่ผมยังไม่ถึง100
แบตมันเยอะแบตมันเยอะ
โวลต์เลย
ครับอ๋ออ๋อ
ใช่ครับ
ผมถามในส่วนของที่เราจะเลือกอุปกรณ์ต่างๆมาเนี่ยพอวางติดตั้งแล้วอ่ะมันจะต้องเซตอะไรไหมเพื่อให้มันใช้งานได้สมบูรณ์แบบ
มันก็เซตที่กล่องพี่เซตที่กล่องเวลาเราจูนเนี่ยครับเราก็ต้องจูนว่าเจ้าของเขาใช้งานยังไงอะไรเงี้ยพี่ใช่แล้วก็แบตมันจ่ายไฟได้เท่าไหร่แต่ว่าแบตอะ
ครับ อืม ครับ
ที่ทำกับเราอะเราจะรู้แล้วว่าเวลาเราสั่งคนแพ็คแบตอะเขาจะรู้ว่าเราเปิดไฟเยอะไฟน้อยอะไรยังไงใช่เขามันต้องอยู่คนนู้นด้วยบางคนเชื่อมบัตรกีมาเงี้ยพอเราเปิดไฟเยอะขั้วมันขาด
อ๋อ อ๋อ
ขั้วมันขาดมันก็ไฟมันย้อนขึ้นกล่องกล่องก็พังได้แต่ถ้าเป็นร้านที่เราซื้อแบตเขาประจำอะไรประมาณเนี้ยเขาจะรู้แล้วว่าเฮ้ยพี่คนนี้แม่งเปิดไฟเยอะเขาจะทำแบบ
ครับ อืมอืม
อัลตราโซนิกมาให้อะ
ครับ
เลเซอร์ขั้วอะไรประมาณนี้ครับมันจะ
ใช่เพราะขั้วที่ผมสั่งขึ้นตอนนี้จะเป็น
อ่า
ใช่
ขั้วอุลตราโซนิกมันจะ
ครับ
ใช่
แพงกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงแต่ว่า แน่นอนเพราะว่าไม่มีการขาดไม่มีการอะไรแน่นอน
ใช่
หัวใจหลักมันก็อยู่ที่แบต
ครับ
ใช่พี่ ก็สมมุติว่า บางที่อ่ะ เขาเปิดไฟ300เงี้ยขั้วขาดอะไรเงี้ยเออ
อืม อืมอืม
นั่นแหละเขาก็เปิดเขาก็หลีกเลี่ยงที่จะเปิดไม่ถึง300เขาจะเปิดแค่200 250อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งเวลาไปขี่เล่นเนี่ยมันไม่เร็วอย่างผมเนี่ยเปิด400-500ไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับ อ่า
ใช่ประมาณมันอยู่ที่แบต
แต่คือเราต้องใส่ใจเรื่องแบตเตอรี่เรื่องการ
ใช่ครับใช่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแบตมันแพงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องเข้าใจอ่ะจริงว่าพี่รถไฟฟ้าอย่างแรงก็ต้องแบตมันก็ต้อง
อ่า ครับ
มันสำคัญมันคือแบตอ่ะเหมือนรถยนต์เหมือนมอไซค์พี่ลูกสูบมันใหญ่อ่ะมันก็ต้องแรงไงพี่จริงมาถูกต้องปะมันก็เหมือนกันมันก็เป็นประมาณนั้นแหละแบตอ่ะมันก็มีหลายราคาพี่20,000
ครับ อ่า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 
30,000อะไรเงี้ยถ้าสเปคเดียวกันเงี้ยบางเจ้า25,000บางเจ้าไม่ถึง25,000ก็มีแต่ว่าเซลล์แบตมันจ่ายไฟไม่เหมือนกันบางคันบางคนอ่ะแบตจ่าย 3C 5C แต่พรุ่งนี้มันจ่ายทีโห6 70 80C อย่างเงี้ยพี่ดูดิมันต่างกันปะล่ะ 5C กับเป็น
ครับ
10C อย่างเงี้ยใช่ความแรงมันก็เลยต่างกัน
เดี๋ยวอันหนึงกลับมาที่เรื่องแบตที่เราต้องใส่ใจไม่ใช่คือไอ้ตัวเนี้ยตัวหนึ่งเลยที่ทำให้เกิดปัญหาไฟไหม้ด้วยไหม
ก็มีส่วนครับก็มีส่วน
อ่า
ก็คือบางคนเขา ไปเอาแบตถูกๆมาเงี้ยอันนี้สมมุตินะ
อ่า
แบตถูกๆเงี้ยแล้วขั้วเขาแค่บัตรกีมันเฉยๆเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ว่าจะขาดจะละลายได้ถ้าเราเปิดไฟเยอะๆบางทีถ้าลูกค้าเอาแบตมาเงี้ยผมก็
อืม อืม
จะแบบ สอบถามก่อนถ้าแบตที่ผมรู้จักเงี้ยผมก็จะมั่นใจขึ้น
อ่า
บางทีก็ไม่แน่ใจผมก็กลัวเหมือนกันนะ <laughs> กลัวแล้วว่าเราต้องมานั่งรับผิดชอบเขา
อ่า ใช่ใช่เลยทำไปเกิดความเสียหายขึ้นมา
ใช่ครับถ้าเป็นแบบที่ผมเนี่ยผมมั่นใจได้เลยก็ใส่ได้เต็มที่
อ่า ตอนนี้ทั้งสองสำนักทำก็คือ step เนี่ยจากรถแม่บ้านรถใช้งาน
ใช่ครับ
ตอนนี้ลูกค้าสมมุติลูกค้าที่จะเข้าสนใจเข้ามาทำมันมี step ไหมให้เลือกไหมว่าทำระดับไหนอะไรหรือยังไงหรือว่าพูดคุยกันว่าต้องการ
ก็ต้องพูดคุย
ขนาดไหน
ใช่ใช่
กันก่อน
ครับ
ใช่ครับ
ตามงบประมาณตามแบบ ว่าลูกค้าอยากได้อะไรอะไรพวกเนี้ย
อืม
ลูกค้าอยากได้
ใช่ครับ
step เท่าไหร่ขี่ไกลแบบไหนอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
ต้องคุยกันก่อน
ครับ สมมติว่าเริ่มต้นจากแค่ต้องการ up ความเร็วกับเพิ่มระยะทางในการใช้งาน
ครับ
ราคาค่าใช้จ่ายในการทำกับอุปกรณ์ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างสมมติต้องการ
เป็น เป็นกล่องพี่อย่างแรกอยากให้แรงเลยอย่างแรกต้องเปลี่ยนกล่อง
ครับอืม ครับ
อย่างที่สองอยากให้ไกลเงี้ย
เริ่มต้น
อ่า
เริ่มต้นก็เปลี่ยนกล่องก่อนถ้าอยากให้ไกลก็ต้องพี่ก็ต้องเปลี่ยนแบตแล้ว
ใช่ เปลี่ยนแบต
อ่า
ใช่ต้องเปลี่ยนแบต
ครับ
คราวนี้แบตก็มีหลายราคาละเอัอ
จะม นจะหนักตรงแบตนี่แหละ
มันจะหนักตรงแบตนี่แหละเพราะว่าแบตลูกหนึ่งซื้อรถได้คันหนึ่งอะ
ครับ อืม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  ครับ
ใช่ประมาณนั้นแต่มันทีเดียวจบไงพี่
อ่า
อืมประมาณนี้
คือจากเดิมสมมุติรถวิ่งได้แค่ความเร็ว40-50
ครับ
วิ่งระยะทางไม่ถึง100โล
ครับ
ตอนนี้พอเราเปลี่ยนพวกนี้
พอเราเปลี่ยนกล่องไปปุ๊บรถมันจะอยู่ประมาณ
100
ร้อยร้อยยี่อะไรประมาณเนี้ยไม่เกินนะไม่เกิน 120ล้อ
ครับ อ่าอ่า
ถ้าแบตเดิมนะครับแบตเดิม
เดิมที่มันรับได้
ครับ
มอเตอร์เดิมอยู่
แบตเดิมอะ
อ่า
ที่สเปคมอเตอร์อีก
มอเตอร์เดิม
อ่า
ใช่
อยู่ที่ชนิดของแบตอีก
ครับ
แบตเดิมอย่าง AJ เงี้ยแบตเดิมมาเขาแรงอยู่แล้วก็ได้อยู่
อ่า ครับ
มอเตอร์ 2,000 วัตต์ ก็ได้อยู่ครับก็ถ้าแต่เป็นพวกเนี้ยคือรถเขาถูกกว่าอันนี้ยอมรับใช่ไหมและแบตเขาก็คุณภาพไม่เท่ากันก็อาจจะได้100อันนี้120ประมาณนี้ครับสเปคเดิมนะแค่
อ่า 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 อืม ครับผม
ใช่
อัพกล่องใบเดียว
ใช่
อืม
มันก็มีหลายอย่างอีกพี่อย่าง
ครับ
อยู่ที่จูนด้วยครับ
บางคันเขาก็เอาแบต AJ ไปใส่กับล้อไลออนล้อ Q1 อะไรเงี้ยซึ่งล้อพวกนั้นอ่ะสายไฟเส้นใหญ่กว่ามันทนกระแสมากกว่าเปิดไฟได้เยอะกว่าเงี้ยถ้าเป็นล้อ
อ่า อืม ครับ
AJ เดิมมันก็สายไฟเส้นเล็กมันได้แบตดี แต่เวลาเราเปิดไฟเยอะเงี้ยร้อนไหม้ประมาณอย่างนั้นมันหลายอย่างหลายอย่างรวมกันพี่
อ่า ถ้าอย่างนั้น ผมขอเปรียบเทียบสองคันนี้เลยจุดดีจุดด้อยของมันเอาจุดเด่นของ AJ ก่อน
เอจุดเด่น AJ คือ โครงมันแข็งแรงกว่าพี่
โครงสร้างเขาดีกว่า
อ่า
โครงสร้างมันดีกว่าพวกเอาเดิมๆนะ
ครับ ฮะฮะฮะ
โครงสร้างดีกว่าพวกสายไฟอะไรพวกเนี้ยมันทำมามันดีกว่าพี่สมรรถนะใช่มาตรฐานกว่าเวลาขี่ความเร็วเยอะๆเนี่ยรถมันนิ่ง
มาตรฐาน อ่า ครับ
เออมันจะไม่ยวบยาบอะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้พี่ AJ อะที่เขาเลิกใช้กันอ่ะ
อ่าอ่า ครับครับ อ่า
เหมือนว่าวัสดุอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันทำมาดีกว่าแต่ว่า
ครับ
บางอันแม่งอะที่ชาร์จแม่งอันละ7-8 พันที่ชาร์จเดิมอ่ะแม่งเอามา
อ่า
เบิกอะที่ชาร์จเบิกที่ชาร์จเบิก
ขายกันพันกว่าบาทอะไรเงี้ย
ครับ
เออ
1,700
อ่า
อืม
ซึ่งแพง
แพงถ้าเบิกนะครับถ้าเบิกศูนย์ของ
ใช่ซึ่งมันแพง
อ่า
ใหม่
อืมอืม
ใช่พี่
แล้วตอนนี้จุดเด่นของไลออน ราคา
ถูกครับผมว่า
ถูกก่อน
ใช่ถูกจับต้องได้
อ่า ครับ
อืม
ถ้าแบบเอาพูดตรงๆถ้าไม่จดทะเบียนนะราคาไม่ข้าม30,000
อ่าอย่างคันนี้เท่าไหร่นะครับ
ก็ตอนนั้นซื้อมา35,000ครับ
35,000 AJ
45,000
45,000แพงกว่า10,000 บาท
10,000แล้ว10,000เอามาทำคันนี้ก็ได้เยอะ
เออ
ถูกไหม
ใช่
เออเออเออ
สมมติเดิมๆเนี่ยคันนี้วิ่ง150คันนี้วิ่ง200ยกคันนี้ไปปุ๊บคันนี้มันก็จะวิ่ง200ทันทีเพราะมันเป็นเหมือนเดิมหมด
อ๋อ ครับ
ยกถ้ายกของอันนี้ไปใส่อีกคันนึงซึ่งมันไม่ใช่ AJ มันก็วิ่ง200เหมือนกันพี่เพราะว่าล้อแบตกล่องมันอยู่สเปคเดียวกัน
อันนี้คือ จุด เด่นของไฟฟ้าคือโยก
ครับ
ใช่
ได้ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ที่ว่าเวฟกับ
อ่า เออ
ใช่ใช่
โซนิก
เครื่องไฟฟ้า
จะ
เออ
เออ
swap กันยาก
ใช่ใช่
อ่า
ใช่
ได้แต่ยากอันนี้ก็คือ
ครับ
ประมาณงั้น
จับโยนใส่ได้เลย
อืมแล้วตอนนี้พวกของแต่งพวกเนี้ยในตลาดตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากน้อยแค่ไหน
โหเยอะพี่เยอะเลยอ่ะเยอะเลยอ่ะเยอะเยอะมากเลย
ครับ อย่าง hub motor เนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่กี่วัตต์อะไรไง
ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น
ครับ
ใช่
อย่างคันนี้ตั้ง 18,000เอา
คันนี้8,000ครับ คันนั้น15,000
คันนี้15,000
ครับ
ครับพี่กวางเดี๋ยวพาดูรถหน่อย
ได้ครับ
ตอนนี้ อะไรนะ AJ เหลือความเดิมแค่ชุดสี
ใช่
กับโครงสร้างหลัก
ใช่ครับ
นอกนั้นเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมด
เดี๋ยวดูหัวใจหลักมันก่อน ชุด hub motor
ชุด hub motor ครับ
ครับตัวนี้เป็น
8,000 วัตต์ครับ
8,000 วัตต์ของอะไรครับพี่กวาง ไว้ลองล้มอ่ะ
8,000วัตต์ นี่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 พี่
ตัวนี้ 8,000 วัตต์
ใช่8,000 วัตต์
ครับ ตัวนี้ก็คือพี่กวางสามารถหาสั่งซื้อได้ในตลาดทั่วไป
ใช่ครับ
ครับผมตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาทฮะ
ใช่ครับ
ได้ hub motor มาแล้วตอนนี้ชุด controller กับแบต
ก็ controller กับแบตแล้วก็
อ๋อนี่ติดตั้งซ่อนไว้ในใต้กล่องตอนนี้ต้องดัดแปลงฐานตั้งอะไรยังไงบ้างไหมครับพี่กวาง
อันนี้เปลี่ยนครับเปลี่ยนสร้างฐานแบตใหม่ครับ
ครับ
เพราะว่า AJ สร้างฐานแบตมันจะน้อย
ครับเดิมแบตมันกี่ลูกยังไงครับพี่กวาง
เดิมแบตมัน6ลูกครับ
ครับแต่ว่า แอมป์น้อยกว่าตัวนี้กี่แอมป์
ใช่ครับ ตัวนี้30แอมป์ครับ
ครับ30 แอมป์
118 โวลต์
ครับ จากสเปคเดิมมันเท่าไหร่นะ
72
อ๋อโอเคซึ่งตัวนี้ขับล้อตัวนี้สบายเลย
สบายครับ
ครับการดัดแปลงติดตั้งไอตัวแบตกับ controller ต้องแก้ไข frame อะไรไหมฮะ
ต้องเปลี่ยนถาดหนึ่งเราต้องสร้างถาดแบตก่อนพี่
ครับ
เราสั่งสเปคแบตมาความกว้างความยาวความสูงเนี่ยเราก็มาสร้างฐานแบตตาม
ฮะ
พอสร้างฐานแบตตามปุ๊บคราวนี้เราก็มาเดินสายไฟ
ฮะ
พวกสายไฟเข้าเนี่ยครับ
อย่างสายไฟตัวนี้เป็นสายไฟเดิม AJ หรือว่าพี่กวางสเปคใหม่มา
อันนี้เป็นสายไฟที่เราเดินใหม่
เดินใหม่ใช่ไหม
ใช่สายไฟหลังเป็นสายไฟเดิมอยู่เพราะผมคิดว่าสายไฟเดิมก็ใช้ได้นะ
ครับ อย่างที่บอกเมื่อครู่ว่าสายไฟ AJ มาขนาดใหญ่มาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ฮะ แต่ตัวนี้ไล่ใหม่เพื่อให้มันเข้ากับชุดที่เราวาง
ครับ
ครับสเปคแบตตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับที่สั่งทำ
30,000 กว่าบาทมันเป็นสเปครถแข่ง
ครับ ซึ่งการติดตั้งอะไรไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวาย
ไม่ได้ยุ่งยากครับ
ครับ
อันนี้คือสายจูนมัน สายจูนกล่อง
ตัวนี้ก็คือ ที่เราสามารถมาจูน controller ได้ไอตัว control ได้ว่าจะให้วิ่ง
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เร็ว ประหยัดแบตแค่ไหนอะไรพวกนี้
ใช่คือตัวนี้นะครับเสียบเข้ากับคอมแล้วก็จูนครับ
ครับ ครับ ดูการติดตั้งนะครับก็เดี๋ยว U-box ใส่ได้
ใส่ได้เหมือนเดิมพี่
มิดชิดเรียบ
ปิดเหมือนเดิมใช้งานได้เหมือนเดิม เพราะว่าเราออกแบบฐานใส่แบตมาไง
อ่า
ข้างล่างเนี่ยพี่ดูดิ ลมมันจะเข้าข้างล่างปุ๊บ
อ่าอ๋อมันต้องช่วยระบายความร้อนให้มันด้วย
ลมเข้าปุ๊บ ผ่านมาเลยผ่านมาข้างหลังเลยครับ
อ่าอ่า ครับ
ใช่มันจะไม่ร้อนครับ
ครับแล้วก็คืออันนี้ก็ยังใช้งานได้เต็มที่อยู่
ใช่ครับ
ครับ แต่อันนี้ก็ยังเก็บของได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย
ครับ
<coughs> แต่นี้ส่วนอื่นช่วงล่างด้านหน้าต้องทำอะไรบ้างครับ
ช่วงล่างด้านหน้าคันนี้ผมเปลี่ยนโช้คเป็นของ ZX
ครับไอตัว Dio ZX นะเนาะครับ
ใช่เป็นของ Dio ZX แล้วก็ปั๊ม 81
ครับ
จานซันสตาร์ครับ
ฮะ
แล้วก็เซ็ตช่วงหน้าใหม่
ครับ
ช่วงบนก็เปลี่ยนออก
ครับ
เปลี่ยนของเดิมจะเป็นเหมือนเวฟอ่ะ
อ่าฮะ
มีหน้ากากผมก็เปลี่ยนเป็น
ครับ
handlebar แทน
อ่าเริ่มดูสปอร์ตขึ้นนะ
ใช่ ใช่ครับของเดิมก็จะเป็นประมาณนี้
ดูรูปร่างเดิม ก็แม่บ้านอ่ะ
ใช่ นี่ของเดิมมัน
อ่า ก็คือโครงสร้างหลักไม่ได้หนีเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเพิ่มความสวยงามนะอย่าง handlebar ที่มันกว้างขึ้นนี่ก็ช่วย
ใช่ครับ
control รถดีขึ้น
ใช่ครับอย่าง
ครับ
arm เราก็ ใส่ให้มันยาวกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเกิดรถเร็วๆแล้วอะรถมันสั้นมันจะขี่ยากพอบิดแล้วมันจะยกหน้า
ครับ ใช่ใช่ ครับต้องยืดระยะห่างลานล้อให้มันการทรงตัวดีขึ้นโช้คหลังก็
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เปลี่ยนใหม่ครับ
เปลี่ยนใหม่เพราะว่า
เปลี่ยนเวลาเราขี่เร็วๆอะไรเงี้ยมันซับดีกว่า
ครับ
โดดสะพานอะไรเงี้ยครับมันนิ่งกว่าครับ
อ่า ครับ step นี้ค่าใช้จ่ายค่าเสียหายในการทำ
step นี้ค่าใช้จ่ายค่าเสียหายอยู่ประมาณถ้า200 GPS ผมส่งอยู่100,000 บาท
ครับ
ใช่
อ่า นี่คือ step รถแข่งเลย
step รถแข่ง
เรียกว่าวิ่งแดกรถน้ำมันอ่ะ
ใช่พี่แต่ถ้าเกิดว่าอยากเร็วกว่านี้แล้วก็ต้องมีประมาณ150,000
โอเค ครับ
ถึง 200,000
เร็วกว่านี้ทำได้อีก
ได้ก็เราเปลี่ยนกล่อง
ครับผม ครับ
ใช่เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนวัตต์มอเตอร์ให้ล้อมใหญ่ขึ้นเงี้ยกล่องแล้วก็เป็นพวกฟาไดเงี้ยกล่องใบหนึ่งก็ประมาณ 40,000ล้อก็
ครับ ฮะ
ถ้าหมื่นวัตต์ขึ้นเนี่ยมันก็มีราคาตั้งแต่ 25,000 ถึง 3-4-5 หมื่นอะไรเงี้ยมันมีครับ
อ๋อ
ใช่เหมือนก็อยู่คันนี้จะอยู่ที่แบตเราละว่าแบตเราจะขับไหวหรือเปล่า
ครับ ฮะ
จากแบตเรารั่ว30,000 กว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดีไป 5-6 หมื่นอะไรประมาณเนี้ยครับใช่เพื่อให้มันขับตรงนั้นเพื่อให้มันขับล้อไหวไง
อืม ครับ
อย่างนั้นความเร็วมันต้องโอ้ยเกินแตะ250-60ได้อย่างนั้นนะครับถ้าล้อที่วัตต์มันเยอะครับ
ครับฮะ ครับ
อย่างนี้8,000 วัตต์มันอยู่ที่240
ฮะ
นิดๆ
ครับ ถึงแค่นี้ก็ขนร่วงแล้ว
ใช่ระยะทางไม่ถึงโลนะ
ครับครับ
ประมาณ800 เมตร
อืม อย่างที่บอกว่าถ้าจับกับรถน้ำมัน300ซีซีเนี่ยต่อให้เขาไปเลย
โอ้โหต่อไปเลยพี่คือถ้ารถน้ำมันอ่ะถ้าคนขี่รถน้ำมันเดี๋ยวนี้เขาเจอรถไฟฟ้าเขาจะรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยแม่งเร็ว เร็วเลยแหละแบบว่าโหเร็วแบบกูเขินเลยแหละ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะไม่เล่น
อ่ะ ครับ อ่าอ่าอ่า
อย่างบางคนเด็กใหม่ๆห้าวๆเงี้ยไม่รู้มันก็รถที่อะไรวะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วที่ไฟไหม้ไฟเมื่อยอะไรมาเนี่ยเห็นไหมก็คือบางคนอ่ะแบต เป็นแบตเดิมแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนสายไฟ
อ่า
มันเป็นสายไฟเดิมโรงงานมาเงี้ยนั่นแหละแล้วก็ถ้ารถลูกค้าผมนะถ้าไม่ได้เปลี่ยนสายไฟนะผมก็จะจูนเท่าที่สายไฟมันรับไหวพี่
ก็เลย เออ
ใช่มันก็ผมก็จะบอกพี่มันเร็วได้แค่นี้นะเพราะสายไฟมันเราไม่ได้เปลี่ยนแต่ถ้าเราเปลี่ยนอ่ะมันก็จะดีกว่าเดิมแต่ว่า
ครับ อ่า อ่า
พี่ก็จะมาเสียตังค์
มีค่าใช้จ่าย
หลักพัน
อ่า
ประมาณไม่เกินพันเพื่อจะเปลี่ยนสายไฟ แล้วพอพี่เสียเปลี่ยนสายไฟปุ๊บคราวเนี้ย พี่ก็จะขี่แป๊บเดียวแบตหมดขี่แป๊บเดียวแบตหมดเงี้ย
อ่ากำลังไฟมันเดินดีอ่า
พี่จะไม่มันละ แล้วแบตเดือนนึงพี่เสียละเพราะว่าแบตมันต้องชาร์จตลอด
ชาร์จบ่อยอ่า
ใช่ประมาณนะพอพี่แบบพี่ผมไม่ไหวแล้วผมอยากเปลี่ยนแบตลิเธียมไอ้1,000นี่พี่เสียให้ผมไปอะค่าสายไฟนั้นพี่ทำไงอะสายไฟมันยกทิ้งพร้อมแบตใช่ใช่มันเป็นประมาณอย่างนั้นผมก็จะเลือกบอกลูกค้าไปว่า
อ่า อืมอืม
ถ้าพี่จะใส่กล่องใบหนึ่ง ถ้าพี่คิดว่าพี่จะขี่แบตนี้ตลอดเราให้เขาเปลี่ยนสายไฟได้แต่ก็เปลี่ยนมาพอเขาไม่ใช่เขาพอเปลี่ยนสายไฟแล้วเราจะไปจูนใส่เขาแรงๆเนี่ยนะเราก็จูนเท่าที่มันแบตมันจ่ายไหวพี่อันนั้นใช้งานได้
อืม ครับอืมอืม ครับ
ไม่ใช่แบบพอเปลี่ยนสายไฟมาแล้วปุ๊บแม่งก็บ้าจูนกันเหมือนในคลิปอะโหร้านผมอ้าวร้านใครจีเยอะร้านนั้นมีงานเยอะจริงไหมล่ะพี่จริงว่า
อ่า
ร้านโอ้ร้านพี่แบตเดิมล้อเดิมพี่ส่ง150อะร้านผม120อะพี่เป็นลูกค้าพี่ก็ต้องไปหาร้านพี่ใช่ไหมล่ะแต่พี่เขาไม่ได้คิดถึงความนึงถึงความเสียหายตามมาทีหลังไง
อ่า ครับครับ อ่าอ่า
ผมอะเลือกที่จะไม่ส่ง105ผมเลือกจะส่งไม่เกิน120ด้วยของผมบางทีส่ง110
อ่า
115อะไรเงี้ยผมไม่ได้แค่นี้ดีลูกค้าบอกพี่ทำไมเพื่อนผมแม่งแรงกว่าแม่งได้
อ่า
นู่นนี่นั่นเลยผมบอกว่าผมก็ทำไม่ได้นะ
อ่า
แต่ว่าเวลามันพังอะไรเงี้ย สักพักมันก็ขี่ด้วยกันนะเป็นเพื่อนกันขี่กันมันบอกพี่ เรียบร้อยแล้วแบตพังแล้วเปลี่ยนแบตแล้วก็ผมก็บอกแล้วไงว่าจูนอ่ะมันเหมือนว่า
ใช่ เออเออ
เหมือนเราอ่ะพี่ แบกข้าวสารได้กระสอบหนึ่งมึงมาให้กูแบก3กระสอบมันเกินขาเรารับไหวใช่ไหมพี่น่ะเป็นประมาณอย่างนั้นเลยง่ายๆเลยพี่รถพวกเนี้ยเราต้องจูนให้เขาไปขี่ให้มันชินก่อน
อ่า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  ครับ ครับ
ชินจนรู้หลักแล้วเงี้ยพอรู้หลักปุ๊บเฮ้ยพี่ผมอยากเพิ่มอ่ะอ้าวเราค่อยมาเพิ่มไฟเขา
อืม
รถมันจะไหลไปอีกหน่อยนึงประมาณอย่างนั้นพี่ถ้าเรามาใส่ไฟเขาแรงตั้งแต่แรกนะ
ครับผม
มีอยู่2อย่างไม่ล้มก็พัง 2อย่างมีแค่นั้นเอง
อ่า โอเค
ครับผมรถพวกเนี้ย
ครับผม โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่ง
ครับ
ครับผม ก็คันนี้ของพี่เดียว EV Shop คลอง7
ครับผม ใช่ครับ
ครับ ต้นแบบเดิมเป็น Lion รุ่นอะไรนะ
Lion Q1 ครับ
Lion Q1
ใช่ครับ
ตอนไอตัวนี้คือที่ ซื้อมาตอนนั้นราคาเท่าไหร่แล้วเนาะ
35,000ครับ
35,000ก็คือราคาค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด
ก็คือจะตอนนั้นนะตอนนั้นนะตัวจดทะเบียนได้ก็มี
อ่ะฮะ
ตัวนี้ตัวเดียว
ครับอ๋อ
ซึ่งสเปคที่ว่า แบบสมเหตุสมผลนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวนี้น่าเล่นสุด
อ่า
ใช่
ก็ตัดสินใจเอาตัวนี้มาเลยเดิมมอเตอร์กี่วัตต์นะครับตัวนี้
ใช่ครับ เดิมๆเป็น 1,000 วัตต์ครับ
1,000 วัตต์แบต
1,000 วัตต์แบตตะกั่ว6ลูกครับ
ฮะ
72 โวลต์ 20 แอมป์
ฮะ ครับอย่างที่บอกว่าความเร็วไม่เยอะ
ไม่เยอะประมาณ 60
ใช้งานไม่ไกล ใช้งานก็ไม่นานมากไม่ไกล
ก็ ถ้าอยู่ที่การขี่ครับพวกนี้
อืมอืมอืม
มันก็เหมือนรถน้ำมัน
ครับ
ถ้าเรา
ขับเร็ว
ขับเร็วก็กิน
กิน
บรรทุกเยอะก็กินเหมือนกัน
โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้มาปรับแต่งแล้ว
ใช่ครับ
คราวนี้พี่เดียวทำอะไรไปบ้าง
ก็ ทั้งคันครับ
ครับ
ทั้งคัน
เหลือแค่ โครงสร้างกับชุดครอบคลุมชุด fairing ซึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
fairing ก็ไม่เดิม
ไม่เดิมเปลี่ยนสี
fairing ทำสีตัวนี้ค่าทำสีไม่น่าแพงสีพื้น
ใช่ครับ ค่าทำสีก็ ตอนนี้ผมอ่ะมีสีกับแลกเกอร์อยู่แล้วแลกเกอร์นกแก้ว ผมโดนค่าแรงไป 3,000 กว่าบาท
เจ็บค่าแรงเลยแหละ
ใช่ครับเพราะว่าของเดิมอ่ะ สติกเกอร์อ่ะมันเป็นเคลือบทับมาจากโรงงานเคลือบแลกเกอร์ทับสติกเกอร์มาจากโรงงานต้องโดนค่าขัด
ครับ อ่า อ่า
ถ้าจะเอาละเอียดอ่ะต้องขัดลึกแล้วก็โป๊ใหม่ทำใหม่ทั้งหมด
ครับ อ่าอ่า ครับ
ก็จะโดนตรงนี้โดนค่าขัด
คือเราอยากได้ความเนี้ยบก็ต้องยอมเสียค่าพวกนี้ไปครับโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้มาดูส่วนรายละเอียดของชุดเพิ่มพละกำลังมันเรื่อง hub motor ตัวนี้เปลี่ยนเป็น
ครับผม 15,000 วัตต์
15,000 บาทนี่ step อย่างแรงเลยรถแข่งเลยนะเนี่ย
ก็ สเปคล้อมันเป็นสเปคล้อรถแข่ง
ครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นซื้อมาประมาณ
สั่ง
30,000 แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วน่าจะกระโดดขึ้นไกลแล้ว
ครับ
ล้อตัวนี้
ครับ ตอนนี้พอได้ล้อ 15,000มาแล้วสิ่งที่จะต้องปรับตามคือแบตกับ controller
ใช่ครับ
แบตตัวนี้เป็นอะไรแล้วครับ
อันนี้เป็นลิเธียมครับแต่ว่ายังเป็นแบตเล็กกล่องเล็กอยู่
ขอดูซิติดตั้งยังไง
ผม เอามาใช้งานเอามาวิ่งอะไรครับ ก็จะไม่พยายามไปยุ่งโครงสร้างเดิมของรถมาก
ฮะ ตรงนี้ ที่เราวางไว้นี่คือ
ตำแหน่งแบตเดิมครับ
ครับ
ใช่
ตัวนี้เราก็เอา controller มาใส่แล้วแบตอยู่ตรงไหนเอ่ย
ใช่ครับ แบตอยู่ตรงนี้ครับ1ลูก
อ่า
แล้วก็ใต้อยู่บล็อกอีก1ลูก
ครับตัวนี้เป็นแบตประเภทไหนแล้วนะครับ
เป็นลิเธียมครับ
ครับตัวนี้เป็นแบตที่มีขายในท้องตลาดหรือว่าต้องสั่งทำยังไงฮะ
มีครับมีแล้วแต่อันนี้เราสั่งขึ้นมา
ครับ
เพราะตอนนั้นอะสเปคกล่องตัวนี้มันเป็นตัวแรก
ฮะ
ซึ่งรับ100 โวลต์ไม่ได้
อืม
ผมก็เลยแพ็คเซลล์เป็น22เซลล์ณตอนนั้นนะ
ครับ ครับ
ใช่ ก็เลยตอนแรกอะล้อไม่ใช่ตัวนี้ผมเพิ่งมาอัพเปลี่ยน
อ่าอ่าครับ
ตอนแรกเป็นล้อ 4,000 วัตต์
ครับ
ผมก็เลยเอาแค่แบตตัวนี้แค่ใช้งาน
ครับ อืมอืม
พอไปขี่กับเพื่อนแล้วมันก็เหมือนแบบไม่สุดอะ
อ่าอ่า
ก็เลยต้องอัพล้อแล้วคราวนี้ แบตกับกล่องยังเล็กอยู่
ครับ
ใช่แต่ว่า ล้อใหญ่ก็คือดีอย่าง ล้อใหญ่กว่ากล่อง กับแบตก็คือไม่ร้อนเราขี่ใช้งาน ผมขี่ไปมีนบุรีขี่จากคลองเจ็ดไปพูนทรัพย์สบาย
หมายถึงตัวมอเตอร์ไม่เกิดความร้อนสะสมหรือตัว
มอเตอร์ครับ
ครับ ตอนนี้แบตเป็นสเปคอะไรนะครับ
แบตเป็น 22 เซลล์ครับ
ครับ
92 โวลต์
อืม
ใช่ซึ่งผมแพ็ค2ลูก
ครับ
ประมาณ 60 แอมป์
ฮะตัวนี้พอเข้ากับชุดนี้แล้วมันใช้งานได้ความเร็วอะไรยังไงเท่าไหร่
ก็ top อยู่ประมาณ200ครับ
ครับ
ก็เคยยังไม่เคยซัดจริงๆจังสักทีนะ
อ่า
ตอนนั้นน่ะ ซึ่งเป็นหน้าเดิมอยู่หน้าเล็ก10 นิ้วของเดิมๆมันมาเป็น10นิ้ว
ครับอืม ครับ
ซึ่งผมเคยลองอยู่รอบนึง180กว่าเอาไม่อยู่
ใจไม่น่าเกาะแล้ว
ผมก็เลยอัพช่วงหน้าตั้งแต่อัพช่วงหน้ามาก็ยังไม่เคยซัดจริงๆจังสักที
อ่า ครับ
ยังไม่เคยวัด
แต่
GPS ดู
แต่ 200
มี
มี
ผมว่ามี
ครับก็อย่างที่บอกแหละเพราะว่าพอทำ มอเตอร์ทำพละกำลังมันขึ้นแล้วส่วนอื่นต้องปรับตามแล้วช่วงล่าง
ใช่ครับ
แล้วหน้าใส่โช้คอะไรยังไง
โช้ค RRGS ครับ
ครับ
เป็นโช้คแต่ง
ล้อ ครับ ล้อก็ต้องขนาด
ล้อเป็น12นิ้วครับ
ครับผม ด้านหลังสวิงอาร์ม
สวิงอาร์มจะตัวนี้จะเป็น ยืดพิเศษเพราะว่า
ครับ
ตัว Q1 อ่ะ ข้อด้อยก็คือมันสั้น
ฐานล้อสั้น
ใช่ครับมันเดิมๆมันมาแค่ล้อ10นิ้ว
ครับ ฮะ
ถ้าใส่ล้อ12ปุ๊บมันต้อง ใส่ทรงเดิมก็ได้แต่ว่ามันจะดูแบบสูงๆโย่งๆไม่น่าขี่อ่ะสำหรับผมนะ
อ่า อ่าอ่าครับครับ
ไม่น่าขี่ผมก็เลยทำทรงแบบนี้มันต้องยื่น
อืมอืม
ซึ่งทรงยื่นปุ๊บ ถ้ามันไม่แรงมันก็จะดูน่าเกลียด
อ่า
ก็เลยต้องอัพมอเตอร์ตาม
อืมอืมเราต้องใส่อุปกรณ์ safety อะไรเข้าไปบ้างพวกระบบไฟมันเนี่ย
ก็จริงๆถ้า เรารู้รถอยู่แล้วจริงๆผมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับเพราะเรารู้รถอยู่แล้วว่าแบตเราดี
ฮะ อ่า
สายไฟเราดีเพราะเราทำเองใช่ไหม
อ่า
ก็เลยไม่ค่อยค่อนข้างซีเรียสเรื่องอะไรพวกนี้เบรกเกอร์ผมก็ใช้ของเดิมใช้แค่ตัดไฟรถแค่นั้นเองใช่ครับ
อืม ครับ อันนี้คือ ถ้าสมมุติจะให้แนะนำกับคนที่จะแต่งรถไฟฟ้าต้องใส่ใจในส่วนไหนเป็นพิเศษ
ก็ระบบไฟเนี่ยแหละครับระบบไฟ
ครับ
main
อืม
ไฟจากแบตไปกล่องเงี้ยต้องทำ
ครับ อ่า
ดีเป็นพิเศษหน่อย
อืม
เพราะส่วนมากมันดึงกระแสเยอะพวกนี้
ครับ ก็คือยังไงต้องเลือกใช้สายไฟที่มีขนาดใหญ่
ใช่ครับ
อ่า
ทนความร้อนสูง
อ่าครับ
อย่างสายพวกนี้พี่
ฮะ
พวกนี้มันเป็นสายซิลิโคน
ครับ
ข้างในอ่ะมันเหมือนสายลำโพง แต่ว่าสายลำโพงมันไม่ทนความร้อนอันนี้ทนความร้อน
อ่า ครับอืมอืมอืม
ใช่ครับ200 องศา
ครับ นี่แหละคือไอ้จุดเนี้ยถ้าไม่ใส่ใจไปใช้สายที่ไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ครับ
อาจเกิดอันตรายจากตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
อืมอืม สำหรับค่าใช้จ่ายในการทำเนี่ย step ประมาณนี้ด้วยชุดนี้เลยนะชุด15,000ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่าใช้จ่ายจริงๆตอนนี้ราคาล้อมันไปไกลมันก็ร่วมๆแสนนะครับมอเตอร์แบตกล่อง
ครับ อืม
เพราะแบบผมแบต2ลูกแต่ตอนนี้
อ่า
คือตอนนั้นนะตอนนั้นมันไม่มีครับ
อ่า
ตอนนี้มันแค่แบตลูกเดียวก็จะเท่าอันนี้แล้ว
อ่า
มันก็เลย drop กว่าก็ประมาณ ไม่ถึงแสน
ครับ
ใช่
แต่ว่าก็แล้วแต่ลูกค้าลองมาคุยกันดูว่าอยากทำ step ไหนอะไรไงครับ
ใช่ครับต้องคุยกันก่อนอยากได้ step ไหนพวกนี้มันขี่ลำบาก
ครับ
step แบบ ใช้งานก็107 108ก็พอแล้วล้อ 3,000 วัตต์อะไรพวกนี้107พี่สบาย
ครับ อ๋อ อ่า
อยู่ที่ลูกค้า
ครับ สมมติ base step basic เลยแนะนำสำหรับคนที่ใช้งานทั่วๆไปอาจจะขี่ไปทำงานระยะ40-50กิโล
ถ้าอยาก
แนะนำเบื้องต้น
ถ้า 40-50 โลแบต30 แอมป์
ครับ
กล่อง EM 150 มอเตอร์
อ่า
3,000 วัตต์สบาย
อ่า อ่าค่า step นี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
สบาย มอเตอร์แบตกล่อง swing arm ก็อยู่ 40,000 กว่าบาท
อ่า
เพราะมันต้องเปลี่ยน swing arm ด้วย
ครับอ่า
swing arm เดิมบางมาก
ครับ
ต้องเปลี่ยนให้มันรองรับ
อ่า
torque เยอะขึ้น อยู่ 40,000 กว่าบาทครับ
ครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะ modify รถไฟฟ้าใช้งานก็ติดต่อได้นะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากทั้งสองท่านนะครับที่มาจอยความรู้เรื่องรถไฟฟ้ากัน สุดท้ายนี้พี่กวางฝากร้านหน่อยเผื่อเพื่อนๆสนใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมกวางรถเหลืองนะครับ Facebook กวางรถเหลือง add ไปได้เลยถ้าสนใจรถไฟฟ้าอะไหล่แต่งอัพความเร็วอะไรเงี้ยจัดสภาพเชิญได้เลยครับ
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่รังสิตคลอง7ครับธัญบุรีครับ
ครับพี่เดียวครับฝากร้านเนี่ย
ครับผม DLEV Shop นะครับคลอง7ก็ อยู่ใกล้กันครับคลอง7เหมือนกันก็รับ Modify รับอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารับหมดเลย อัปเกรดแต่งช่วงล่างได้หมดครับ
ครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ